สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สยามสแควร์วันมาส่งน้องพิมพ์มาเดินเที่ยวกับเพื่อนอีกแล้วนึกขึ้นมาได้ว่ามันมีร้านข้าวหมูย่าง หน้าตาคล้ายๆ แบบที่เคยไปกินที่ฮอกไกโด ตั้งแต่กินที่ฮอกไกโดแล้วติดใจมาก มันจะเป็นหมูย่างใช่ไหมย่างถ่านแล้วก็แปะไปบนข้าว แล้วเนี้ยเราเห็นเพื่อนกินที่อยู่เขาบอกอยู่สยาม เราก็เลย search แล้วก็เจอว่ามันมีอยู่ที่ชั้น2ลีโดชื่อร้านโอฮาชิใช่ป่ะ เป็นข้าวหมูย่างถ่าน น่ากินมากเลยเลยจะไปกินนะคะ ระหว่างที่รอน้องพิมพ์นะคะ อ๋อมันก็นิยมไอ้ห้อยๆอย่างนี้ด้วยเมื่อเช้าพิมพ์จะใส่กระโปรงดำที่มันมีไอ้ห้อยๆแบบเนี้ย
เขาเป็นเด็กวินเทจ
เออใช่แล้วแม่ไปตรงนี้ แล้วแม่ก็บอกเขาว่า เออมัน ไปเดินสยามมันจะดูอลังการไปไหมมีห้อยอะไรเงี้ย ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ลีโดมันเป็นโรงหนังใช่ไหมแล้วข้างบนมันก็จะมีร้านเนี่ยก็มีร้านขายเสื้อผ้าขายอะไรมันก็อย่างเหมือนอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่า เขาเป็นยังมีแบบเปิดทำการโรงหนัง
ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อย
ร้านอะไรอ๋อชิจิคราวที่แล้วมากินชอบมาก
อร่อยจริง
ตอนแรกชวนป๊ากินร้านนี้แหละ แล้วก็เลยป๊าบอกว่ามันกินเปลี่ยนร้านบ้างก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปกิน
เปลี่ยนร้านบ้าง
ก็คืออยู่ชั้น2ลีโด แล้วมันอยู่ฝั่งที่ติดด้านในติดกับฝั่งถนนคนเดินสยามไม่ได้ติดถนนนะ เออนี่ไง
อ๋อไฮไลท์เขาคือข้าวหมูย่างเลยเหรอ
ใช่เป็นแบบนี้เลย
มีเนื้อไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ชื่อร้านบูตัดดงคงไม่มีเนื้อสองที่ค่ะ
เอาไป
ร้านอันนี้เข้ามาก็จะดูเล็กๆ แต่เหมือนแม่เห็นมันมีอีกชั้นหนึ่งนะ มีบันไดไปอีกชั้นหนึ่ง ถ้าหาง่ายอ่ะ ให้เดินสยามสแควร์ซอย3ด้านหลังน่ะ ให้กล้องป๊าป๊าหมุนไป มันจะมีป้ายใหญ่มาก มันอยู่ตรงข้ามร้านมิลโทส ข้าวหน้าหมูมันก็จะมีไซส์นะ อนุบาลคือเล็กสุด 158 บาท ชามเล็กเราสั่งอนุบาลพอ แล้วก็จะมีมาตรฐาน 198 แล้วก็ master 278 ถ้าด็อกเตอร์ 468 ด็อกเตอร์นี่คืออาจจะแบบมาชามใหญ่มาก อาจจะต้องแบ่งกันกินหลายๆคน แล้วก็จะมีเป็นเซตนะ เซตข้าว เซตสลัดอะไรอย่างเงี้ยก็ 248 บาท แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียง มีซุป มีกิมจิ มีไข่ 78 บาท แล้วก็มีของหวานด้วยนะ มีของหวานเป็นโยเกิร์ตถ้วยละ 48 บาท โยเกิร์ตผลไม้ต่างๆ อุ้ยมีน้ำเปรี้ยวซ่ายูสุโซดา 88 บาท น่ากินมาก ตั้งแต่เมื่อตอนต้นปีใช่ไหมที่ไปกินที่ฮอกไกโดอ่ะ ที่โฮชิโนะรีสอร์ทอ่ะ มันจะมีข้าวหน้าหมูย่างซึ่งแบบอร่อยมาก กินแล้วแบบประทับจิตประทับใจ อยากจะกินอีก กลับมาเมืองไทยอ่ะก็ไปลองกินหลายร้านนะ ที่แบบมีข้าวหน้าหมูย่าง แต่มันก็ยังไม่เหมือนไง คือแบบมันยังไม่เหมือนอ่ะ มันจะเป็นหมูที่แบบหนาหน่อยใช่ป่ะ แล้วก็แบบแต่ว่านุ่ม แล้วก็ย่างกับซอสหวานๆอ่ะ จะว่าเป็นเทอริยากิใช่ไหมมันก็คือไม่ค่อยเหมือนเทอริยากิเท่าไหร่นะ มันคือซอสอะไรไม่รู้อ่ะ คือว่า
แล้วที่ป้าทำให้กินเป็นไงครับ
เก็บไปได้ เราก็เลยให้ป๊าทำให้กิน ป๊าบอกว่ามาป๊าทำได้ ยิ่งไม่เหมือนหนักเลย <laughs> ไม่ได้เลยมาเว หมูกี่เซน
มีหมูกี่ชิ้นอ๋อเยอะอยู่นะประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิ้น
เยอะอยู่ เยอะอยู่คือ กินคนเดียวสมมติเรากินคนเดียวอ่ะอย่างเงี้ยคืออิ่มมากแล้วนี่ใช้ใหญ่ๆนี่เอาไว้กินหลายๆคนมันเหมือนสิ่งที่เราอยากกินไหมอย่าว่าเรานะว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะแค่ว่าอยากจะกินแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เอาบรรยายลักษณะภายนอกก่อนก็คือว่าที่เราอยากกินอ่ะหมูมันจะหนากว่านี้เยอะเหมือนกันเนาะหนากว่านี้และชิ้นใหญ่กว่านี้เนาะแต่อันเนี้ยหมูชิ้นบางแต่ว่าก็เดี๋ยวกลิ่นได้อยู่นะ อร่อย เดี๋ยวนะเอาข้าวเข้าไปก่อนนะ รสชาติได้ รสชาติดีเลยรสชาติได้แต่หมูยังไม่ได้ หมูมันไม่นุ่มเท่าไหร่มันมีความเหนียวอยู่ เหนียวไปหน่อย ตรงมันน่ะเหนียวมาก แต่รสชาติอร่อย ก็โดยรวมนะหรือว่าอร่อยอ่ะ แต่ว่าเราจะบอกว่าไปเทียบกับที่ฮอกไกโดอาจจะยากเพราะว่า อันนั้นมันเป็นเมนูขึ้นชื่อของภูมิภาคนั้นเลยอ่ะหมูเหนียวไปนิดเดียว ถ้าหมูนุ่มกว่านี้นะจะเลิศสแมนแตนมากเฮ้ยใช้คำโบราณ อร่อยไหม ซอสอร่อย แต่เธอใส่พริกไปแล้วเนี่ยพริกมันจะทำลายรสชาติหรือเปล่า จืดไปสำหรับปลาใช่ไหม อ๋อซอสมันจะเป็นเหนียวเหนียวก็คือเหมือนซอสเทอริยากินั่นแหละ อร่อยขึ้นมา ไม่งั้นก็จะได้ใส่รวมไปเลยซอส
อร่อยอร่อยปลาว่าอร่อยเลย
คือเป็นเมนูที่แบบว่าถ้าวันหลังมาสยามแล้วกินอะไรดีหน้าอะไรเงี้ยก็อาจจะมากินซ้ำนะมากินซ้ำเลย
หมูก็ไม่ได้หมูไม่ได้เหนียวนะ
ไม่ได้เหนียวมากแต่แบบที่เราเคยกินมันนุ่มไง
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คืออร่อยแหละ
อร่อยรสชาติดีแล้วก็ใส่ซอสไปก็อร่อยขึ้นนะมันเข้มข้นขึ้น
ชอบอยู่ ใช่ ใส่ซอสแล้วอร่อยขึ้นคือตะกี้ไม่ได้ใส่ซอสเพิ่มก็อร่อยแล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่ามาสยามอีกแล้วแบบกินอะไรดีก็มากินอันนี้ อร่อย
ให้กี่คะแนนนะ
ถ้าถึงนานเก้า
ถามว่า 9.5เลยนะ
เก้า หมูชิ้นนี้นุ่มเหมือนมันไม่มีมันเอ็นๆอ่ะ ให้ 9.5 เลยแล้วกัน อร่อยหรือไม่อร่อยช่วยดูเองเฮ้ยมันเหมือนเกลี้ยงเก่ามาก ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะอร่อยจริงๆมากินกันใครมาสยามแวะมากินโอฮาชิ บูตะด้งอร่อยมาก ก็ราคานะคะมีบวกแวต 7% แต่ไม่มี service charge ทั้งหมดกินไปมื้อนี้ก็190 บาท อ่ะนี่ข้างหน้าเขามีไซส์จานให้ดูด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยที่เรากินเข้าไปอ่ะ มันคือไซส์อนุบาลใช่ป่ะนี่คนตัวใหญ่หน่อยก็กินไซส์นี้ เป็นมาตรฐานโอ้โหแต่อันนี้หมูล้นมากอ่ะแล้วจะดูอ่ะ 3.5 โล challenge
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ขายนะคะถ้าใครกินหมดจะให้กินฟรี แต่ถ้าเกิดไม่หมดน่าจะเก็บหลายตังค์อยู่ <laughs> มันเยอะมากแนะนำเลยนะคะร้านนี้อร่อยจริงๆเอาไว้จะมากินอีกค่ะ โอฮาชิบูตะด้งไป น่ากินไหมเห็นไหมน่ากิน ทีนี้กินของคาวไปแล้วเดี๋ยวจะหาของหวานกินว่าจะไปกินไอติมแต่ว่าเดี๋ยวเดินมั่วอยู่ตอนนี้เดี๋ยวขอ Google ดูก่อนมันจะมีไอติมอยู่ร้านนึงนะที่อยากกินมานานแล้วชื่อว่าร้าน Blendies นะคะมันจะอยู่ที่ชั้น1สยามสแควร์วันก็คือเป็นไอติมที่เป็นคลุกผงถั่วพิสตาชิโอซึ่งแม่ชอบมาก ก็จะป้อง มีพายเบบี้มีซาริโอ100
ก็จะปองแนวใหม่
บาทแต่ว่าก็จะน่าแปลกๆนิดนึงมีลาบูบูด้วยจ้าเห็นไหม ลาบูบูถูกอัดอยู่ในลูกบอล <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นแบบ100 บาทนะมันจะไม่ใช่ของไอ้ป๊อปมาร์ทนะคะอันเนี้ย
มีใครเบบี้
นี่ไงไอตัวอันใหม่อ่ะอันเนี้ยเป็นลาบูบู Have a Seat ที่ออกมาเป็นเหมือนเวอร์2ของมาการองนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบสีพาสเทลแล้วก็แบบนั่งได้
ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่คะ2390แล้วก็จะมี Baby Three ที่วันนั้นเพิ่งไปจุ่มมา550เราไปตามหาร้านไอติมกันดีกว่านี่ร้านอะไรอะอ่างเปาเจอแล้ว ร้านไอติมแอบอยู่ใช่ไหมเขาก็เดินหาว่าเอ๊ะอยู่ชั้นหนึ่งตรงไหนมันมาแอบอยู่ริมๆอยู่ใกล้ๆร้านชานมไข่มุกที่ชื่อว่าอ่างเปานะคะนี่ไงเขาก็จะขายไอติม อันนี้เป็นคลุกแมคคาเดเมียเห็นป่ะแล้วเราที่เราจะกินอ่ะคลุกพิสตาชิโอ nut ชื่อร้าน Blendy จะมียูสุคาราเมล peanut butter jelly
ชิมได้ไหมคะ
แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสทาร์ตเราไม่กินชีสกาเกาแล้วก็มีรสกาแฟคาปูชิโน่ รสมะนาวรสนมแล้วก็รสพิทาชิโอขอชิมพิทาชิโอหน่อยค่ะ
อืมก็เข้มข้น
อร่อย อร่อย
เข้มข้นก็อร่อย
ป้าจะเอารสอะไรอ่ะ
ไม่หวาน รสโกโก้ไม่หวานเลยอร่อย
เหรออร่อยเหรอ
แต่เอาของแม่ไปเลยป้าไม่กิน
อ่ะชิม ป้าไม่กินเราสั่งแบบโคนเป็นพิทาชิโอนะคะราคา219 บาท นี่ก็เป็นไอติมพิทาชิโอแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะเป็นผงพิทาชิโอน้องก็จะทำการคลุกอัดเข้าไปปักปักปักอย่างนี้ ผงพิทาชิโอผงถั่วล้วนๆว่าเป็นถ้วยแบบนี้มันก็จะเป็นแบบไอติม basic ที่เลือกได้มันก็จะมีรสนมรสโกโก้รสกาแฟรสอะไรต่อมีอะไรที่เมื่อกี้ไปดูแต่ว่าถ้าเกิดพรีเมียมเนี่ยก็จะมี2อันก็คือพิทาชิโอกับแมคคาเดเมียถ้าเกิดไอติมพิทาชิโอก็คลุกผงพิทาชิโอไอติมแมคคาเดเมียก็จะคลุกถั่วแมคคาเดเมีย
แต่แบบนี้เราเปลี่ยนไอติมก็ได้ใช่ไหม เปลี่ยนได้
อ๋อเปลี่ยนได้ เรียบร้อยค่ะได้แล้ว ขอบคุณค่ะอ๋อโคนยังอุ่นๆอยู่จริงๆด้วย นี่น่ากินไหมสวยงามขอถ่ายรูปหนึ่งทีขอถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มขอถ้วยเปล่าเขามาใบหนึ่งให้ป๊าป๊าแบ่งกันกินนะคะเดี๋ยวเราไปกินตรงข้างในไหมตรงนี้มันร้อนมากเลยอะเพราะว่า outdoor เนาะแม่เนี่ยไม่กินวิปครีมไงเอายกให้ป๊าแล้วป๊าจะเอาไอติมด้วยไหม
เออก็ขอนิดนึงบ้างก็ได้
<laughs> เอาไอติมไปด้วยแล้วกันนี่ไง อ่ะว้ายไอติมแยกอ่ะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยขอชิมเลยแล้วกันนะคะ อร่อยมากปากเลยไหม ปากเลยป่ะ อร่อยมากคือแบบว่า จะบอกว่าไอติมพิสตาชิโอที่เมื่อกี้ชิมก็คืออร่อยแล้วมันอร่อยตรงผงถั่วที่คลุกอะผงถั่วพิสตาชิโออะ
แม่ตามหาไอติมพิสตาชิโออร่อยมานานแล้วนี่
คือจะบอกให้ว่า แม่ดูรีวิวร้านนี้แหละเสร็จแล้วแม่ก็แบบอยากกินแล้วไม่ได้มาสยามก็ไปเดินหาไอติมพิสตาชิโอที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เราก็บอกไม่มีเลยหาไม่มี แล้วไปเจออยู่ร้านหนึ่งก็ไม่อร่อยเลยเนี่ยร้านนี้คือแบบอร่อยมากไอติมพิสตาชิโอก็อร่อยแล้วก็ถั่วคือดีมาก
ปาว่ามันเฉยๆอ่ะ สำหรับปานะเฉย
<laughs> ป้าไม่ได้ชอบกินพิสตาชิโอหรือเปล่า
ๆอืม
ป้าไม่ได้ชอบป้าชอบกินไอติมช็อกโกแลตอย่างเดียวเท่านั้น อร่อยมากนี่ถ้าเราบอกเขาว่าเราไม่เอาวิปครีมอ่ะเขาจะให้ถั่วเราเพิ่มไหม
เพิ่ม
ไม่น่าเนอะเพราะว่าถั่ว
ต้องให้สิ
มันได้แค่นี้ใช่ไหม อร่อยมาก
อร่อยที่คลุกถั่วหรืออร่อยที่ไอติม
อร่อยที่ถั่วแล้วก็ไอติมอร่อยด้วยอร่อยทั้งสองอย่างเลย เนี่ยดูดิไอติมเหนียวหนึบเลย ร้อนอ่ะตอนแรกว่าจะไปกินตรงแอร์แล้วแบบขี้เกียจเดินละอยู่ตรงนี้ละ คือไอติมคือแบบเหนียวหนึบอ่ะ
ให้กี่คะแนนครับ
10
10เลยเหรอ
โคนอร่อยมากโคนเขาเพิ่งทำใหม่ๆเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วมันบางกรอบอร่อยมากเลยรสชาติก็อร่อย ให้10เต็มเลย สำหรับไอติมพิสตาชิโอคลุกถั่วพิสตาชิโอและโคนอันนี้อร่อยมากร้านเบลนดี้นะคะ อร่อยมาก